โอ้พระเจ้า เกิดอะไรขึ้น สงสัยเพราะฉันไม่สบาย แล้วตอนนี้พ่ออยู่ไหนเนี่ย พ่อคะ พ่อเป็นอะไรหรือเปล่าคะ พ่อคะตอบหนูด้วย พ่อ พ่อคะ พ่ออ้า อ้า
นี่ลูกรัก อุ้ยทำไมต้องกลัวขนาดนั้นด้วย
พ่อ
ใช่ฉันไงพ่อเธอน่ะพ่อตัวจริง
พ่อไม่ได้อยู่ในห้องเหรอคะหนูเห็นพ่อห้อยอยู่บนกำแพงนะคะ
เฮ้ยอยู่บนกำแพงอย่างนั้นเหรอ
ใช่
นี่เธอกำลังพยายามทำให้ฉันเป็นตัวตลกอยู่หรือยังไงนี่น่ะ
เปล่าค่ะ หนูเห็นพ่อจริงๆ พ่อกำลังห้อยอยู่บนกำแพงแบบนี้
เธอต้องฝันร้ายแน่ๆลูกรัก เธอทำงานเหนื่อยมาตลอดทั้งวันแล้วต้องรับผิดชอบทุกอย่างภายในบ้านเธอต้องพักผ่อนบ้างนะลูกรัก ถ้าพักผ่อนมากๆเธอจะไม่ฝันร้ายอีกไปนอนพักผ่อนเธอไป
ค่ะ ค่ะพ่อ ก็อาจจะจริงค่ะ หนูจะไปชงชาให้นะคะ
อ้าว
กำลังรอเพื่อนอยู่นะ
ได้ไปชงชาก็ดีฉันจะไปพักผ่อนนะ ไม่รู้ทำไมเมื่อคืนมันก็หลับไม่พอเลย
ได้ค่ะ พระเจ้าช่วย ฉันหวังว่าฉันคงไม่ได้เป็นบ้า โอ้พระเจ้า อย่าปล่อยให้ฉันเป็นบ้าเลย ฉันจะไปรับศีลศักดิ์สิทธิ์ที่โบสถ์ แต่ต้องเป็นวันหลังแล้วล่ะ ตอนนี้ไปชงชาก่อน
เอ้ย ขอสักงีบเถอะ
<laughs> นี่เธอ เราแต่ละคนจะบริจาค 2,000 รูปี ผู้หญิงจากพื้นที่ใกล้เคียงก็เข้าร่วมได้ ใช่ไหมบ๊อบบี้ ใช่ <laughs> ฮะ ได้แน่นอน คือ
เรามีสมาชิกเท่าไหร่แล้ว
เรามีสมาชิกรวมแล้วแค่5 คนเอง
ไม่ใช่5แต่6
หา
คนที่6คือฉัน
หยี คุณลุงเหรอ
ฉันเป็นสมาชิกคนที่6ในกลุ่มของเธอ
คุณพ่อ หืมเหรอ ฮะ
เป็นยังไงบ้างสาวิตากุปตา
เฮ้ย
ฮะเธอกำลังกินอะไรเก็บเอาไว้ก่อน คุณมิชรา
ฮะ
เธอจะไม่ยอมให้ฉันเข้ากลุ่มของเธอเหรอ
คุณเป็นคุณลุงนี่นะ
ไม่ฉันไม่ใช่คุณลุง เรียกฉันว่า ราชราณี
ราชราณีแต่ว่าคุณลุงปาร์ตี้นี้จัดเพื่อผู้หญิงอย่างเดียวนะคะ
แล้วเธอคิดว่าฉันเป็นอะไร
ฮะ
ไหน ลอง บอกสิ ฉันดูเป็นไงบ้าง คุณดูดีค่ะ ไม่คุณดูดีค่ะคุณลุง บ๊อบบี้
ฮะ
เราจะกลับแล้วเราจะปาร์ตี้กันเวลาอื่นใช่เราจะกลับมาวันหลังนะ
ใช่ กลับเถอะ
เธอกำลังจะไปไหนมิชรา
ฮะ
ฉันเพิ่งมาเองเราจะนั่งด้วยกันแล้วก็คุยกันสักหน่อยเราจะเม้าท์มอยเรื่องของชาวบ้านกัน นั่งสิ
เฮ้ยนั่ง
นั่ง
คุณลุงคะหนูต้องไปเอาซุปออกจากเตาค่ะให้หนูไปเถอะนะคะ
โอ้พระเจ้า หม้ออยู่ที่นี่แล้วไง ไหนล่ะเตาที่คุณวางซุปเอาไว้
เหย บ๊อบบี้ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นหรอกนะอย่าห่วงเลยนะนั่งลงนั่งลงไม่ต้องห่วงอย่าห่วงเลยนั่ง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 ก่อนนะแล้วก็ เอาใบเซ็นชื่อออกมา
นี่บ๊อบบี้บอกให้รับฉันเข้ากลุ่มด้วยสิ
ทำไมคะพ่อเรารับคุณเข้าเป็นสมาชิกเรียบร้อยแล้ว
โอ้เหรอจ๊ะ
คือ
งั้นก็สนุกละสิ ให้เราทำอะไร
จะอะไรอีกล่ะ ก็ทำใบระบุชื่อของทุกคนไง มาสร้างวันของลูกแมวกันเถอะ
ได้เลย
ฉันจะเลือกใบสมัครเลยนะ
นี่อะไร มีแค่5 ใบเอง ใบที่6หายไปไหน ฉันก็เป็นสมาชิกของกลุ่มลูกแมวของเธอเหมือนกัน นี่บ๊อบบี้
ฮะ
แบบนี้มันใช้ไม่ได้เธอช่วยพาพ่อสามีเข้าไปก่อน ไม่งั้นเราก็จะไปพูดอะไรอย่างนั้นคุณกุปตาทำไมฉันต้องเข้าไปข้างใน นี่คือวิธีพูดกับใครบางคนเหรอดูซิว่าหล่อนพูดกับฉันยังไงคุณมิชรา ช่วยบอกหล่อนให้น่ารักกับฉันหน่อย บอกสิคุณมิชรา
คุณลุงคุณกำลังทำอะไรเนี่ยทำไมต้องผลักฉันแบบนี้พอกันทีนี่ไม่ใช่ชุดที่คุณจะแต่งในวันนี้นะคะคุณลุง
ว่าฉันแก่เหรอ พูดอะไรของแกนางอ้วน
โอ้ โอ้
แกเรียกฉันว่าคนแก่เหรอฉันแก่เหรอ
ใช่อ้า โอ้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  โอ้ยมึนโอ้
โอ้ พ่อแกนั่นแหละแก่
พ่อคะ พ่อทำอะไรลงไปนี่รู้ตัวไหม
นั่งลงนะ
เขาตบฉันน่ะ เขาตบฉันบ๊อบบี้ฉันจะไม่มาบ้านเธออีกแล้วฉันจะไปข้างบนแล้ว ไม่
จะไปไหนเหรอยะนางอ้วนฉันจะส่งเธอขึ้นไปข้างบนเอง
จริงเหรอยังไง
แบบนี้ไง
อ้า
โอ้
ช่วยด้วยอ้า
<laughs> ตอนนี้ก็กลับบ้านไปซะ
โอ้ โอ้ย
หนีเร็ว
เร็วเท่า พระเจ้า เกิดอะไรขึ้นโปรดช่วยพวกเราด้วยเถอะ
คุณกุปตา เธอหนีฉันไม่พ้นหรอกนะคุณลุงโปรดปล่อยเราไปเถอะมานี่ เร็วๆ เธอจะไปไหน จะหนีเหรอปาร์ตี้ลูกแมวกับเพื่อนของเธอยังไม่เลิกเลยนะ บ๊อบบี้ช่วยฉันด้วยบ๊อบบี้
เกิดอะไรขึ้นคะพ่อ
ช่วยด้วย
นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่พ่อกำลังทำอะไรอยู่ได้โปรดเอาเธอลงมาเถอะ พ่อคะได้โปรด อุ้ยตายแล้ว
จะไปสนุกกับพวกเขาที่ฉันบ่นไหมไม่อะ
ได้โปรดเถอะค่ะพ่อ
จะให้เอาลงมาเหรอสัญญามาก่อนเธอจะทำพุดดิ้งให้ฉันกิน
ใช่ค่ะ ค่ะสัญญาค่ะ
เธอจะใส่น้ำตาลเยอะๆไหม
ใส่ค่ะแต่ได้โปรดเอาเธอลงมาก่อนเถอะค่ะพ่อ
ก็ได้
ค่ะ
ฉันจะเอาแกลงมาโอ้โห
โอ้ คุณกุปตา โอ้พระเจ้าคุณกุปตาคะ
นี่บ๊อบบี้อย่าแสดงให้มากความไปทำพุดดิ้งให้ฉัน ใส่น้ำตาลเยอะๆทำให้หวานๆฉันไม่รู้ว่าทำไม แต่ฉันกำลังรู้สึกอยากกินอะไรที่หวานๆ
ฮัลโหล
กลับบ้านด่วนเลยนะคะได้โปรด
ทำไมเกิดอะไรขึ้นเหรอ
พ่อนะคะ พ่อทำร้ายคุณกุปตาค่ะ
ว่าไงนะ
แล้วยังแขวนคุณกุปตาไว้ในอากาศด้วย
แล้วคุณเป็นอะไรไหมบ๊อบบี้
ลืมเรื่องฉันก่อนเถอะเกิดบางอย่างแปลกๆกับพ่อนะคะ
เกิดอะไรขึ้นเหรอ
คุณช่วยกลับบ้านเร็วเข้าเถอะ ได้โปรด
ผมจะรีบไปนะ บ๊อบบี้ผมจะรีบไปบ๊อบบี้ฮัลโหลฮัลโหล
มีอะไรล่ะบ๊อบบี้เธอพูดอะไรกับพักกูเหรอ
ใช่ค่ะเปล่า
เขาพูดอะไร บอกมาเขาพูดอะไร
ไม่มีอะไรค่ะพ่อ
บ๊อบบี้ บ๊อบบี้
ไปแล้ว
บ๊อบบี้
คุณมาแล้ว
ใจเย็นก่อนนะ พ่ออยู่ไหน
เขา
เกิดอะไรขึ้นบอกมาเร็ว พ่ออยู่ไหน
อยู่ข้างหลังคุณค่ะ
พ่อกูวันนี้กลับเร็วจังลูก
ไม่มีอะไรหรอกครับ พ่อเป็นไงบ้างครับ
เกิดอะไรกับฉันอย่างนั้นเหรอ ฉันสบายดี บ๊อบบี้เอ้ย ไปชงชาให้ฉันทีนะใส่อะไรหวานๆเข้าไปด้วยล่ะหวานมากๆเลยนะเอาให้หวานแบบแสบไส้
ค่ะได้ค่ะพ่อ
มีอะไรเหรอ ทุกอย่างก็เรียบร้อยดีเนี่ย
ไม่เรียบร้อยหรอกเขาเพิ่งขู่ฉันสักพัก ทันทีที่คุณกลับมาถึงบ้านเขาก็เริ่มปกติ คุณรู้ไหมว่าเขาทำอะไรเมื่อบ่ายวันนี้
พ่อทำอะไรเหรอ
พ่อแต่งหน้าแต่งตาแล้วก็ใส่เสื้อผ้าผู้หญิงด้วย
บ๊อบบี้
ว่าไงนะ
จริงๆนะคะ
ไม่เป็นไปไม่ได้หรอกผมไม่เชื่อ
คุณคิดว่าฉันโกหกหรือไง
ใช่เอ้ยไม่หมายถึง ผมไม่รู้พ่อจะยกคุณมิชราขึ้นไปบนอากาศได้ยังไง
นี่ฉันรู้สึกว่าบางอย่างมันผิดปกติพาพ่อไปหาหมอเก่งๆเถอะนะฉันขอร้อง
ได้ผมจะพาพ่อไปหาหมอพรุ่งนี้โอเคนะ
ก็ดี
มันจะเป็นไปได้ยังไงกัน พ่อเหรอ ไม่อะ เป็นไปไม่ได้ มันไม่น่าจะเป็นไปได้อะ แต่ว่า
มีเรื่องอะไรภวันดาส
ศิวะ ได้ยินที่บ๊อบบี้พูดไหม
ได้ยินแล้วภวันดาส
ท่านคิดว่าเธอพูดเรื่องจริงไหมครับ
จิตสำนึกของเจ้าบอกว่ายังไงแล้ว
ผมไม่อยากจะเชื่อหรอก มันเป็นไปไม่ได้เลย มันเป็นไปไม่ได้พ่อ คุณมิชราอ้วนมากในขณะที่พ่อก็เตี้ยเตี้ยเขาจะทำแบบนั้นได้ยังไงอะ
ภวันดาส เช่นเดียวกับที่มีมนุษย์สองประเภทในโลกนี้ยังไงเล่าคือมีทั้งดีและไม่ดี วิญญาณก็เหมือนกันมีทั้งดีและไม่ดี
วิญญาณเหรอ พวกเขา สามารถทำร้ายมนุษย์ได้ไหมหมายถึงพวกเขาทำหรือเปล่า
<laughs>
ท่านหัวเราะทำไม
ภวันดาส มีเพียงแค่มนุษย์เท่านั้นที่สามารถทำร้ายผู้อื่น วิญญาณไม่ทำ
ผมสับสนไปหมดแล้วอะได้โปรดบอกหน่อยว่าผมควรทำยังไงต่อดี
ความรัก
อะไรนะครับ
ที่ข้าจะบอกก็คือความรักความอดทนเป็นอาวุธที่ดีที่สุดสำหรับพวกเจ้า มันสามารถชนะทุกอย่าง ยังไงก็ตามเจ้าไม่ต้องกลัวหรอกนะข้าอยู่กับเจ้าเสมอ
บ๊อบบี้
ค่ะพ่อ
เธอเอาเกลือจากที่เก็บสินสอดของพ่อแม่ไปหรือเปล่าเนี่ย
เปล่าค่ะพ่อหนูซื้อมา2 ห่อจากร้านขายของนะคะ
แล้วใช้ทำซุปทั้งสองห่อเลยอย่างนั้นเหรอ
เปล่าค่ะ
แล้วทำไมเธอใส่เกลือเยอะแยะในซุปแบบนี้เล่า
พ่อครับมันก็อร่อยดีนะครับเธออาจไม่ได้ตั้งใจแต่รสชาติมันก็ใช้ได้นะ
หุบปากไอ้คนกลัวเมีย แกเคยได้ยินสิ่งที่ไม่ดีเกี่ยวกับเรื่องของเมียแกบ้างหรือเปล่า
พ่อครับมันไม่ใช่แบบนั้นนะผมไม่ใช่สามีที่กลัวเมีย
พ่อคะ หนูคิดว่าพ่อคงจะไม่สบายนะคะพ่อไปนอนพักผ่อนข้างในเถอะ
โอ้โห โอ้ตายแล้วเกิดอะไรขึ้นกับฉันกันแน่เนี่ยแกเป็นผู้หญิงต่ำช้า
โอ้พระเจ้า
พ่อครับทำไมทำตัวเหมือนผู้หญิงเลยอะพ่อ เกิดอะไรขึ้นกับพ่อเนี่ย เอ๊ะแล้วนั่นอะไรอะพ่อทาเล็บที่นิ้วด้วยเหรอครับให้ผมเช็ดมันออกเถอะนะครับ
ไม่นะ ฉันไม่ชอบให้คนแปลกหน้ามาถูกตัว
พ่อครับผมไม่ใช่คนแปลกหน้านะ ทำไมพ่อถึงทำตัวเหมือนกับผู้หญิงอะ โอ้ เฮ้ย
พ่อคะ
เขาไม่ใช่พ่อเขาเป็นผู้หญิง
พ่อ เห็นไหมคะ ฉันบอกคุณแล้วใช่ไหม พ่อมีท่าทางเหมือนผู้หญิงและต้องให้หมอรักษาแต่คุณไม่เคยฟังฉันเลยคุณน่ะเอาแต่ว่าฉัน ดูอย่างคุณคานาสิ เขาให้พ่อเข้าหาหมอทุกวัน แล้วคุณล่ะ
บ๊อบบี้ ผมว่าจะต้องปรึกษาแพทย์แล้ว พ่อดูเหมือนกับ จะมีความผิดปกติทางจิต
เขาไม่มีความผิดปกติทางจิต เขาโดนผีเข้าสิง
ผีเหรอ
ใช่
ไม่หรอกภาวดาส พ่อของเจ้าเน่ะไม่ได้ถูกผีสิงหรอก
ศิวะถ้าเขาไม่ได้ถูกผีสิงแล้วใครจะทำให้เป็นแบบนี้
ผีผู้หญิง
ผีผู้หญิงเหรอ พ่อถูกผีผู้หญิงควบคุมเหรอท่านหมายถึงวิญญาณชั่วร้าย
คุณกำลังพูดกับใครอยู่เนี่ย
อย่าเพิ่งแทรกเดี๋ยวขอเวลาผมแป๊บหนึ่งนะได้โปรดทำไม พ่อผมถึงถูกผีผู้หญิงเข้าสิงทำไมต้องเป็นพ่อผมด้วย
ข้าไม่รู้คำตอบนั้นภวันดาส มีเพียงผู้หญิงนั่นที่ตอบได้
แต่ผมจะถามเธอได้ยังไงหมายถึงว่าบอกทีว่าผมต้องทำยังไงบ้างอะ
ทำอะไรก็ได้ที่จิตใต้สำนึกของเจ้าบอกเจ้า
วิญญาณชั่วร้ายเข้ามาในบ้านผม และท่านก็พูดแต่ว่าจิตใต้สำนึกของผมจะบอกว่าทำยังไง ได้โปรดเถอะบอกผมมาว่าควรทำยังไง
คุณมันตายด้าน
ผี ผี ช่วยด้วย
บัดนี้ข้าจะปกครองที่นี่ ราชราณีจะปกครองที่นี่ราชราณี <laughs> ราชราณีจะปกครองที่นี่
อย่ามั่นใจนักเลย จะเป็นปีศาจที่ไม่สามารถควบคุมได้เมื่อตอนมีชีวิตอยู่และจะปกครองหลังความตายไปแล้วได้ยังไงกัน
แกเป็นใครปรากฏตัวมา เป็นผีใช่ไหม
ข้าไม่ใช่ผีแต่เป็นเจ้าแห่งพูดผี
แกเป็นใคร
ข้าไม่ได้บอกเจ้าหรือว่าข้าคือเจ้าแห่งพูดผีพุทธนาถ
นี่ ไม่ว่าแกจะเป็นใครออกไปให้พ้น ไม่งั้นแกก็จะเสียใจ แกหัวเราะข้าใช่ไหม กล้าหัวเราะเยาะข้าเหรอนี่ข้าจะหายไปในอากาศคอยดู สิ่งที่ข้าจะทำกับแก
<laughs>
เห็นข้าเป็นตัวตลกเหรอ อย่างนี้ต้องสั่งสอน
พอ